อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็มาล่อยิงปลาอีกเหมือนเดิมนะครับ
แล้วแล้วอะไรนะ
วันนี้อยู่กับ
สามโคกคนโดมคน
พี่โฟกนะครับ แล้วก็อันชื่ออะไรครับผม
พี่อาร์ตครับ
อาร์ตนะฮะ
มือใหม่มามือใหม่
ก็วันนี้ก็เตรียมตัวมาดำยิงนะครับผม หมายเป็นคลองธรรมชาตินะครับ อยากจะให้ดูหมายนะครับ เนี่ยนะครับ หมายก็จะเป็น หมายธรรมชาติแบบนี้นะครับผมเป็นคลองนะฮะ
เนี่ยกล้องมันเนี่ยเนี่ยโยกอ่ะเนี่ย
อืม นี่นะครับ ลงไปแล้วนะฮะ
เอาแบบช็อตคนลื่นตกน้ำไหม
น้ำค่อนข้างที่จะใสนะครับผม ก็เดี๋ยวมาติดตามคลิปใต้น้ำกันเลยนะครับ
โดนปลาดึงตกห้าง ได้ว่าไม่รู้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
อ่านี่นะครับ ผลงานวันนี้นะครับผม ก็
มาเร็ว
นี่นะครับ โฟกนะครับ อันนี้อาร์ตครับผม
อย่างน้อยก็ไม่แห้วหรอว่า
นี่นะครับ นายปลาดุกหนึ่งสองสามสี่ตัวนะครับ
ว้า
ปลาช่อนตัวหนึ่งฮะ มีปลากดแถมมาด้วยนะครับวันนี้ โอเคครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ
ช่อง
เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับผม นี่นะครับ โฟกหำใหญ่ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ